สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel ได้เมนูตำแตงกุ้งสุกเนาะค่ะ เป็นกุ้งตัวหน่อยด้วยจ้ะแต่ว่าสด กุ้งตัวเล็กแต่ว่าสดตำเอง น้ำลายแตกจ้ะ แล้วก็มีแนวแก้เผ็ดนำจ้ะ ข้าวเหนียวขนุน ร้านเด็ดร้านดังที่เพื่อนชอบเพื่อนบอกอร่อยมากร้านนี้ก็เลยจัดมานะคะ อยู่ที่บางแสนเนาะเป็นร้านรถเข็น มาจ้าแซ่บๆนำกันจ้ะตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 2นะคะทุกคน ตี 2แต่ว่าเฮากะยังกินอยู่เนาะจ้ะ เพื่อนหมวยก็นั่งทำงานอยู่นะคะทุกคน อยู่ข้างๆ บ่มีขนมจีนเนาะ <laughs> ดึกแล้วนะคะ ก็เลยหาบ่ได้ ได้มาแถวนี้ <coughs> ก็เลยมาหาหมู่นำเพื่อนตั้งแต่สมัยแบบ มหาลัย กุ้ง <laughs> จิ๋วๆตัวไม่ได้ใหญ่มาก ไม่กินบ่ ไปเที่ยวกับหมู่มาจากสิงคโปร์เขาก็ ขับรถกันคนละคันเนาะจ้ะ แล้วมื้อนี้เขาไปเที่ยวแบบว่า ไปเล่นแบบพวกเจ็ตสกีอิหยังกันจั่งซี้หมวยบ่ถนัดเด้อจ้ะก็เลยแบบว่าขอตั๋วมาหาหมู่อีกคนหนึ่งอยู่บางแสน แล้วก็จั่งไปนัดเจอกันอยู่กรุงเทพอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะ เผื่อมีคนถาม บอกไว้ก่อน ผักกรอบมาก มาทะเลกะสิ <coughs> มีเมนูแบบทะเลถี่แหน่เด้อจ้ะ ไปแบบพื้นที่ไหนต้องกินแบบว่าอาหารพื้นที่นั้นเนาะจ้ะ คือกันกับอีสานบ้านเฮาอะเนาะ อาหารแบบป่าตามฤดูกาล เฮาก็กินช่วงที่เพิ่นมีจั่งซี้ เห็นช่องอื่นเพิ่นกินเห็ดละโงก แกงเห็ดละโงก ตาแซ่บตาแซ่บ ก็อยากกิน ถามหมู่อยู่จ้ะว่า อยู่นี่ บอกมึง อยู่นี่มีแบบของป่าขายไหม เป็นเห็ดอะไรเงี้ย อยากกิน เพื่อนบอกหายากอยู่ แต่ว่าถ้าไผมาบางแสนชลบุรีนี่ ต้องกินข้าวหลามเนาะจ้ะ มันจั่งถืกหลัก ข้าวหลามหนองมน ตี 2 เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บจ้ะ อีกสักตัวก่อน ช่วงนี้หมวยติดนอนดึกมาสักพักแล้วอะทุกคน ติดมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนอนดึก คือเฮาเลื่อนติ๊กต็อกไปจั่งซี้เนาะ แล้วมันแบบออกไม่ได้อะ ทุกคนเคยเป็นไหม เบิ่งนาฬิกาอีกเทื่อนึง เอ้า ตี 3 ตี 4 ดูเพลินมาก แฮงแบบว่าเปิดไปเจอช่องแบบว่าของกินเนาะจ้ะ เลื่อนอยู่เบิดคืนจ้ะ กินของหวานต่อ ข้าวเหนียวขนุน หอม <coughs> ข้าวเหนียวหอมใบเตยมาก เพื่อนหมวยก็จัดเหมือนกัน ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียว 1 กิโล เอ้ย ไม่ใช่ ข้าวเหนียวครึ่งโลอะทุกคน เพื่อนกิน นางชอบร้านนี้มาก <laughs> อร่อย หอม โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้เนาะ ตำกุ้งสุก เอ้ย ตำแตงกุ้งสุกเผ็ดๆ เลยจ้ะ แซ่บๆ แล้วกะข้าวเหนียวขนุนเนาะจ้ะ ร้านโปรดของเพื่อน อร่อยเวอร์วังอลังการนะคะ กะไปไสมาไสกะบ่พ้นเมนูส้มตำคือเก่าเนาะจ้ะ ต่อให้ไปกินอิหยังมาก็ซ่าง มาฮอดบ้านก็ต้องตำส้มตำกินเนาะจ้ะ หมวยกะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ถ้าไผมักคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะ บ๊ายบาย